นี่ครับ เอนจิ้นใหม่ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้ก็หน้า manager ครับ ก็โปรไฟล์เราครับ ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ซิงเกิลนะ นี่ครับ ไอ้ลูกบอลเนี่ย ลูกบอลเนี่ย ที่ไว้กดจำลองยิง เนี่ยครับ ไม่ทำหมด ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไม่รู้มันเอามาทำอะไร อันนี้ก็ ranking 11ครับ ranking 11 เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบเข้าแล้วเนี่ยครับ เข้าแล้วก็แยกกันนะ อันนี้มันเรียงเลย อันนี้ก็ ranking 1 อันนี้ก็ manager ranking ที่ไว้กดแล้วมันยิงกันเองฮะ บอทโง่ บอทโง่ ยิงกันเอง อันนี้ก็ ranking ครับ อันนี้ก็แบบเราเลือก เฮ้ย เราเล่น 1 1 2 2 3 3 ครับ กับเพื่อนเรา กับแฟนเรา กับญาติเรา กับยายเรา ใครก็ได้ ใครก็ได้ ที่เป็นเพื่อน เข้าใจป่ะครับ นี่ก็เล่นกับเพื่อน ไม่รู้มันจะมากันทำไมสองอันเนี่ย ทักทายกัน อันนี้ก็ league mode เหมือนเดิม นี่ครับ นักเตะประจำอาทิตย์ครับ ที่มันเก่งๆ ฟอร์มฮิตๆ ก็ stat ขึ้นครับ เหมือนเดิมครับ ทุกอย่าง อันนี้ก็ทีมครับ นี่ก็ locker room นะ locker room locker room ก็จะเป็น นี่ครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไร ดูได้อะไรได้อะไรได้ นักเตะของใครหล่อสวยก็แต่งตัวได้ครับ locker room เมื่อกี้อยู่ที่ทีม เอาดูนี้ก่อนก็ได้ market ครับ market อันนี้ก็คือตลาดนักเตะ market ตลาดนักเตะใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ นี่ครับ นักเตะแต่ละปีครับ พวกท็อปๆก็จะติดเนี่ย ติดบูทครับ เนี่ยติดพวกท็อปๆ เมื่อกี้ครับ นี่เราบทมา นี่ครับ หน้าผู้จัดการทีม ภาษาไทยนะครับ ภาษาไทย นี่เหมือนเดิมไม่มีอะไร นี่ครับ แผนเนี่ย แต่ตอนนี้เราจะใช้อักษรไม่ได้แล้วนะครับ เราไม่สามารถเลื่อนอักษรขึ้นไป 3 ลง 3 เลื่อนเองไม่ได้แล้ว เพื่อนๆคงรู้แล้วแหละ แต่ผมก็บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้นะฮะ เนี่ยครับ แม่งเซ็งเป็ด เนี่ยนักเตะของผม ออนบวก 0 เพิ่งเล่นวันนี้ นี่ก็แท็กติก แท็กติกนะครับ แท็กติก นี่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร ตำแหน่งของแต่ละตัวตั้งใครเป็นกัปตันของผมโรนัลโด้ครับ ผมเด็กเรอัลมาดริดครับผม นี่ครับ เพโย นี่ครับ ก็เนี่ยครับ รายชื่อนักเตะของเรานะครับนี่ครับจัดการทีมครับนี่ก็อัปเกรด ไม่มีนักเตะให้บวกนะครับ บวกแต่ก็บวกที่นี่ครับ นี่ก็นี่ครับ แบบแลกเปลี่ยนนักเตะเหมือนเดิมครับไม่มีอะไร นี่ก็ staff ครับ staff นี่ก็เอาไว้บวกเลเวล staff ครับเผื่อใครยังไม่รู้ นี่ก็ของฟรีของฟรีเรารับก่อนของฟรี ใครไม่รู้มองไม่เห็นหน้า นี่ของฟรีครับของฟรี โพโพ นี่ โอ้ผมยังไม่รู้เลยมันเอาไว้ทำอะไร เมื่อกี้ market ไปแล้วขับครับ ขับก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรใครมีขับแล้ว ที่ประเทศไทยก็ที่นี่ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ดีกว่านี่ครับ ห้องเก็บของครับห้องเก็บของ นี่ครับไม่มีอะไรมีแต่ตัวตังค์ไม่มี อันนี้ก็ตลาดนะครับตลาด ที่มันเอาไว้หลอกเงินเราครับ หลอกแดกเราไปวันๆแม่งกิจกรรมหัวคุย มีกล่องด้วยมีกล่อง นี่ครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอกเราไปดูวิธีการเล่นแล้วก็ การเล่น FIFA Online 3 เอนจิ้นใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า กันดีกว่า เอเตียงวิ่งเอเตียงวิ่งเอเตียงวิ่งวิ่ง ตัวอะไรไม่รู้ลามอส ผมเรียกมันเจสันโอซิลกาก้า ตอเลสเมสซี่ส่งกันส่งกับโอซิล ตอเลสเก็บได้ไหมเก็บได้ตอเลสเก็บมาได้ ตอเลสโอซิล โดดหลบบอลเจริญ เบลวางไว้ โรนโดไงโรนโดโรนโดติดโรนโดเอาไงโอ้โห เหี้ยบอลอย่างนี้แม่ง ลากา เมสซี่ เล่นกับตอเลสโอ้โหตอเลสส่งบอล โคตรเหี้ย เอาไง เบลว่าไงครับโรนโดเข้าแล้วโรนโดส่งให้ อีโต้โทนี่โคส ลามอนรับ ได้ ใจเย็นใจเย็น อามอสเตะเขี่ยออกมาโรนโดตอเลส ตอเลสแซะ ริเบอรี่เก็บมาได้ เอโต้ไงโอ้โหเอโต้ลั่นครับเอโต้ เบลส่งให้กากา เมสซี่ เมสซี่โอซิลโอ้โหโชว์ skill หลบมาเอาไงครับเอาไงโยกไปหนึ่งโยกไปหนึ่งยิงเลยไหมติดตอเลสโอซิล ไม่ผ่าน อ้าวเมสซี่ยังได้อยู่เมสซี่เมสซี่ว่าไง ติด แลมพาร์ดครับแลมพาร์ดเอาไงจึ๊กจักจึ๊กจัก หมดเวลาครึ่งแรก โทนี่โค้ดโอ้สับขาหลอกไป เกลียดไอ้พวกสับขาหลอกเมซูโอซิลว่าไงแซะมา ออกข้างไปก่อน เอาตัวอะไรนะริปเปิลล็อบเบนครับล็อบเบนริปเปอรี่ ล็อบเบนครับ ส่งให้อาซาอาซาส่งให้โทนี่โค้ดโทนี่โค้ดยิงติด ทุบเอเซียงเขี่ยไม่ได้เอาล้ำหน้าไปครับล้ำหน้า โอ้ส่ง ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้โอซิลครับ ตอเลสว่าไงตอเลสโยกไปหนึ่งตอเลสวิ่งตอเลสส่งให้โอซิล โอ้โหไม่ถึงเมสซี่ครับ โทนี่โค้ด โอซิล เมซูโอซิลโรนลโดเก็บได้โรนลโดเก็บได้โอ้โหโดนล็อบเบนแย่งไป เอาแล้วอย่าสวน กาก้ากาก้าจะเล่น 1-2 เล่นไม่ติด ตัวอะไรไม่รู้ครับ โรนโดโรนโดเอาไงส่งให้กาก้าครับเมสซี่ส่งให้กาก้ากาก้าวิ่งลบซิกแซกมา ส่งให้ตอเลสเมื่อกี้แลกแลกแลกเอาไงแลกโอ้โห มันแหลกมันแหลก ปิงขึ้นปิงขึ้น เอเซียงว่าไง โอ้ เมซูโอซิลได้บอลอยู่วิ่ง ซิกแซกซิกแซก ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเมสซี่ ยิงออก ยิงอย่างนี้โอ้โห แม่ง โคตรเหี้ย เอาไงตัวนี้โค้ชส่ง ให้ตัวอะไรมองไม่เห็นรับเบนรับเบนวิ่งรับเบนวิ่งรับเบนวิ่งไม่มีใครตามทันรับเบนเอาไง ยึกยักยึกยักยึกยักเปิดติดโก ส่งให้โอซิลครับส่งให้โอซิลหลบส่งให้โอซิล โรนโดได้โรนโดโยกติดเอายังได้บอลอยู่วิ่งส่ง เมสซี่ว่าไงโอ้โหขาสั้นไปหน่อย รามอสบังเอโต้ รามอสว่าไง เอามั่วแล้วมั่วแล้วครับ เมซูโอซิลส่งให้ตอเรสตอเรสส่งให้โด โรนลโดส่งให้ตอเรส เมสซี่ เมสซี่ว่าไงส่งให้กาก้า โอซิลโอซิลได้บอล เมสซี่ส่ง ให้แกเรตเบลโอ้โห ลูกนี้มันออกมาได้ไงวะ โคตรเหี้ยสุดยอด พลาด2ลูกนะครับเนี่ย มาเอาใหม่ไอเตียงเฮ้ยลุกลุกโกโกโก โกเซฟโกเซฟ เอาไงครับเตะมุม คอนเนอร์มาปุ๊บกาก้ามงทิ้งไว้นั่นแหละ เมสซี่เตะทิ้งกาก้าวิ่งไปเอาครับกาก้าได้ไหมได้ได้กาก้าได้ กาก้าทำไงโอ้โหเปิดมาให้โรนลโดโรนลโดว่าไง ทับไม่ได้โดนระเบิด ริเบอรี่กันนะเอโต้เอโต้ไง เอโต้ยึกยักส่งให้ริเบอรี่ริเบอรี่ทำไง น่าเสียดาย โบเต็ง โบเต็ง โบเต็งยึกยักอยู่โบเต็งส่ง ให้ฮาซาฮาซาว่าไงอุ๊บโอ้โหเกือบโดนเตะทิ้ง เกือบแล้ว โอ้ย เกือบ คอนเนอร์มา มงทิ้งโอ้โหมงไม่ออกเฮ้ยอย่าเตะอย่ายิงเตะเอาไป เคลียร์ดิเคลียร์ไปก็ได้นั่นแหละตอนแรกเคลียร์ไป เอาใหม่ยังไม่ขาดอีก ริเบอรี่โยกริเบอรี่เล่น โอ้โหเสมอ มาเอาใหม่ต่อเวลา เรเบล ตัวอะไรไม่รู้เรเบลส่งโอ้โหส่งให้ซีการ์ดมา ถึงไหมเนี่ยถึงอ้าวนึกว่าไม่ถึงนะเนี่ยรามอสวิ่ง รามอสว่าไง โรนลโดว่าไงโดนรามอสแน่ รามอสผมมันโหด โบเต็ง ส่งให้โดเอ้ยโดส่งให้โบเต็ง โบเต็งยึกยัก อ๋อโรนลโดยึกยัก ชักว่าวอยู่นะ กาก้าเอากาก้าหัวร้อนนะกาก้าหัวร้อน ส่งให้กาก้ากาก้าส่งให้เมสซี่ เมสซี่ว่าไงเมสซี่ยึกยักเมสซี่ยึกยักเมสซี่ ทอเรสทอเรสยกให้กาก้ากาก้าไงต่อกาก้าส่งให้ทอเรสจะเล่น โอ้กาก้าส่งให้โอซิลนี่ก็จะเล่นอีกสอง มอวิ่งเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยไอเตียงเตะทิ้ง ให้กาเรเบล เรเบลส่งไม่ดีครับส่งพลาด รามอส รามอสส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้โดโรนลโดยกให้โอซิลโอซิลวิ่งโอซิลวิ่งโอซิลวิ่งโยกมาหนึ่งยิง ไปไม่ถึง โรนลโดว่าไงโอ้โหซัดไปแล้ว3ลูกนะครับเนี่ยเขายังไม่ได้บุกเลยแต่เราก็ยิงไม่เข้า น่าผิดหวัง เอาไงครับมัวนาโกมัวนาโกชอบอย่างนี้ชอบ มัวนาโกเนี่ย เอาไงรามอสส่งให้ทอเรสทอเรสว่าไงทอเรสส่งให้เมสซี่โอ้โห เมสซี่ไปไม่ถึง หมด ครึ่งหลังของครึ่งแรกแล้วเฮ้ยครึ่งหลังของครึ่งหลัง ตอเลส นี่เขาว่าไงโดนลามอสดักไว้ได้ เมสซี่ส่งให้ลามอส ลามอสส่งให้เอเตียน เอเตียนส่งว่าวอีกเจริญ โอซิล โอซิลยกตอเลสตอเลสตอเลสว่าไงตอเลส ซึ่งเอา หัวควยมาก ควยเหอะ โอ้ยมึงไปไหนวะ เอาไงเอเตียนมงไม่ถึงแต่ยังได้อยู่ ส่งให้ตอเลส ตอเลสยึกยักตอเลสยึกยักปักว่าว โอซิลโอซิลเล่นยังไงโอ้โหแทงเอาขากลับบ้านไปเลย ลามอสรับได้อยู่ลามอสส่งให้โดโดโอ้โหกูส่งให้โอซิลแม่ กาก้าได้อยู่กาก้า โอซิลโอซิลโอ้โห โอซิลแม่งเลย โรนโดโรนโดยกเมสซี่เตรียมหน่อยโรนโดได้อยู่ เฮ้ยจุดโทษครับจุดโทษ มาดูกัน ผมก็ยิงไม่เป็นนะ จังหวะนี้ โรนัลโด กะโหลกมาก ตาเขาครับฮาซาฮาซา ฮาซาเจอโกผมสักหน่อย ยังไงครับ ยังไง โกโดดยึกยักยึกยัก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฮาซาลื่น <laughs> ฮาลื่นตอเลสตอเลสว่าไงตอเลส ตอเลสอย่าลื่นนะ ตอเลสก็ลื่นครับ ล็อบเบนล็อบเบนว่าไงล็อบเบน โอ้โหมึงลื่นทุกลูกเลยมึงยิงไม่เป็น กาก้าว่าไงกาก้าปุ๊บ เรียบร้อยครับระดับกาก้าครับ ที่หนึ่งในดวงใจ โรนโด โรนโด โรนโดอย่าบอกนะว่า โอ้โห พูดไปแล้ว นี่ใครเนี่ยเมสซี่ เรียบร้อยเมสซี่ระดับเมสซี่ คมจริงๆ กันไม่ถึง ริเบรี่ว่าไง บุดทุกลูกว่าโอ้โหลูกนี้ไม่ทำได้ โกนี่ยืนนิ่งเลย ในสุดโอซิลครับรอ โอ้โหยัง สวยงาม เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป FIFA ช่วยกด Subscribe แล้ว ช่วยกด Subscribe กับ กดไลค์ไปด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปใหม่ๆมา ถ้าผมเห็นว่ามีคนกด Subscribe เยอะคนดูเยอะ ผมก็จะทำใหม่ครับ ถ้าคนชอบกันผมก็ดีใจครับ ผมครับ ไว้เจอกันใหม่